ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ในยามนี้เฉินเซี่ยงพยายามหลอกล่อหลงเสวี่ยอีด้วยจุดอ่อนของนางแต่เขาไม่รู้ว่าแผนการนี้จะใช้ได้ผลหรือไม่ สำหรับความสำเร็จในอุบายนี้มันขึ้นอยู่กับว่าหลงเสวี่ยอีมีความไว้วางใจในตัวเขามากน้อยแค่ไหน ครั้งที่อยู่ในมหาดินแดนท้าพิภพหลงเสวี่ยอีมักได้ยินฮวาเซียงเว่และคนอื่นๆพูดว่านายน้อยเฉินดีอย่างนั้นดีอย่างนี้และเมื่อได้ยินความดีของเฉินเซี่ยงบ่อยๆเข้าหลงเสวี่ยอีก็ไม่คิดระแวงในตัวนายน้อยเฉินผู้นี้ ดังนั้นเมื่อได้ยินเฉินเซี่ยงพูดถึงอาหารรสเลิศหลงเสวี่ยอีก็มีความต้องการจะลิ้มลองแต่หากเป็นคนอื่นใช้กลอุบายนี้กับนาง นางก็จะระแวงว่ามันอาจเป็นการวางยาพิษ นายน้อยเฉินเจ้ายังเป็นเพียงเด็กหนุ่มแล้วเจ้าจะมีโอกาสได้ทานอาหารรสเลิศสักกี่มื้อเชียว 5. ข้าลูกไม้ของเจ้าใช้ไม่ได้ผลกับข้าหรอก หลงเสวี่ยอีกล่าวด้วยน้ำเสียงเย้ยหยันนางดูออกว่าเฉินเซี่ยงจงใจเอาของกินมาหลอกล่อและนางก็กำลังออกอุบายหลอกล่อเฉินเซี่ยงเพื่อให้เขานำอาหารออกมาให้นางลิ้มลองแบบฟรีๆแน่นอนนางมองเห็นเฉินเซี่ยงเป็นเพียงเด็กหนุ่มจึงคิดว่าเขาไม่เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมของตน หลงเสวี่ยอีกำลังคิดว่าด้วยคำพูดเย้ยหยันเพียงไม่กี่คำเฉินเซี่ยงก็จะนำอาหารรสเลิศออกมาให้นางลิ้มลองเมื่อถึงเวลานั้นนางจะได้ทานอาหารโดยไม่ต้องเปิดเผยโฉมหน้า ยิ่งครุ่นคิดถึงกลอุบายดังกล่าวนางก็นึกชื่นชมในความเฉลียวฉลาดของตนและเชื่อว่าเฉินเซี่ยงต้องตกหลุมพรางอย่างแน่นอน พี่สาวเสวี่ยอีคนอื่นๆที่อยู่ข้างนอกอาจกำลังรอพวกเราอยู่พวกเราออกไปข้างนอกกันเถอะ เฉินเซี่ยงกล่าว เขาอยู่กับยายมังกรจอมซนนางนี้มาเนิ่นนานมีหรือว่าเขาจะไม่รู้ว่านางกำลังคิดอะไรอยู่ ด้วยเหตุนี้เฉินเซี่ยงจึงเลิกพูดเรื่องอาหารรสเลิศโดยชักชวนนางกลับออกไปข้างนอก พวกนั้นสามารถรอได้ปัจจุบันพวกข้ากำลังเฝ้ารอการปรากฏของสมบัติพยัคฆ์ขาว ฉะนั้นพวกเรามีเวลาพูดคุยกันอย่างเหลือเฟือหลงเสวี่ยอีกล่าวนายน้อยเฉินเมื่อครู่เจ้าบอกว่าหากข้าได้ลิ้มลองอาหารของเจ้าข้าจะต้องชื่นชมว่ามันเป็นอาหารรสเลิศที่สุดในวัฏจักรท้าพิภพข้าชักอยากรู้แล้วว่ามันจะอร่อยสักแค่ไหนเชียว พี่สาวเสวี่ยอีเจ้าอย่าพยายามล่อลวงข้าให้เสียเวลาข้ารู้ว่าเจ้ากำลังจะหลอกชิมอาหารของข้าโดยจะไม่ยอมเผยโฉมให้ข้าดูชมเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มข้าคิดว่าข้าเก็บไว้ทานเองจะดีกว่า การพูดตรงๆถือเป็นเรื่องดีแต่ไม่มีใครบอกเจ้าหรือว่าการพูดจะยียวนทำให้เจ้าเป็นคนที่ไม่น่าคบหา หลงเสวี่ยอีกล่าวอันที่จริงข้าไม่ได้อยากล่อลวงเจ้าแต่ข้าเพียงต้องการสั่งสอนให้เจ้ารู้ว่าผู้เยาว์ไม่ควรต่อรองกับผู้ที่อาวุโสกว่า ต่อให้หลงเสวี่ยอีจะพยายามกล่าวด้วยหลักการเช่นไรเฉินเซี่ยงก็ไม่คิดเป็นอื่นนอกจากประเด็นที่ว่านางต้องการทานอาหารของเขา เมื่อรู้ว่าการเอาของกินมาล่อใช้ได้ผลเฉินเซี่ยงก็ใส่ยะยิ้มมุมปากก่อนจะนำเนื้อชิ้นพอเหมาะออกมาจากอุปกรณ์จัดเก็บ เป็นเนื้ออสูรคุณภาพเยี่ยมยอด หลงเสวียหรี่ตาแค่พลางอุทานในใจนักชิมอย่างนางสามารถระบุได้ทันทีว่าเนื้อชิ้นนั้นเป็นเช่นไร เฉินเซี่ยงใช้มีดซอยชิ้นเนื้อออกเป็นชิ้นพอดีคำ จากนั้นจึงจัดตั้งเตาเทพท้าพิภพก่อนจะวางกระทะไว้ด้านบน เขาปลดปล่อยเปลวเพลิงแล้วจึงใส่ชิ้นเนื้อลงไปในกระทะก่อนจะใส่เครื่องเทศสูตรพิเศษตามลงไป สำหรับเฉินเซี่ยงการคิดค้นเครื่องเทศสูตรพิเศษก็เป็นเหมือนการคิดค้นสูตรเม็ดยาเนื่องจากมันมีหลักการคล้ายคลึงกัน ข้อแตกต่างเพียงอย่างเดียวก็คือการคิดค้นเครื่องเทศเป็นไปเพื่อรสชาติแต่การสร้างสูตรยามุ่งเน้นไปที่ผลสรรพคุณ เครื่องเทศสูตรเฉพาะของเฉินเซี่ยงมีการนำวัตถุดิบอย่างเกลือน้ำมันและส่วนผสมอื่นๆเข้ามาคลุกเคล้าด้วยวิธีการเรียบง่ายแต่หัวใจสำคัญของการปรุงอาหารของเขาก็คือการผัดคั่วโดยอาศัยหลักการของกฎแห่งการสกัดกลั่นภายใต้ทักษะกลั่นสวรรค์ ในขณะที่ผัดคั่วชิ้นเนื้อเฉินเซี่ยงได้ขับเคลื่อนทักษะเตาหลอมจำแลงซึ่งมันเป็นการใช้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ห่อหุ้มกระทะเอาไว้เพื่อกักเก็บกลิ่นหอมของอาหาร ไม่ธรรมดาจริงๆนายน้อยเฉินเจ้าเรียนรู้วิธีปรุงอาหารนี้มาจากใคร เซียนเซียนกับคนอื่นๆบอกว่าเจ้ามีพรสวรรค์ในการปรุงยาแต่ไม่มีใครบอกว่าเจ้ามีฝีมือในการปรุงอาหาร หลงเสวียอีเอ่ยถามนางมีความเชี่ยวชาญในการปรุงอาหารเช่นกันเนื่องจากนางมักปรุงอาหารเป็นงานอดิเรก แม้นางจะมีความเกียจคร้านในเรื่องอื่นๆแต่เรื่องการรับประทานอาหารถือเป็นเรื่องใหญ่สำหรับนาง ด้วยเหตุนี้นางจึงสามารถรับรู้ได้ว่าทักษะการปรุงอาหารของเฉินเซี่ยงมีความไม่ธรรมดา พี่สาวเสวียอีเจ้าถือว่าโชคดีกว่าพวกนางเป็นอย่างมาก เพราะพวกนางได้รับเพียงเม็ดยาแต่ไม่เคยได้ลิ้มลองอาหารฝีมือข้ามาก่อน เฉินเซี่ยงกล่าวปนหัวเราะ เด็กเหลือขอข้าถามจริงๆเถอะว่าเจ้าวางยาพี่น้องของข้าในดินแดนร้อยบุปผาหรือไม่ แม้กระทั่งยูยูก็ยังพูดถึงเจ้าแต่ด้านดีๆหลงเสวียอีกล่าวถามจู่ๆนางก็รู้สึกหวาดระแวงว่าเด็กหนุ่มเบื้องหน้าอาจใช้ทักษะบางอย่างล่อลวงพี่น้องของนาง ข้าไม่ได้วางยาหรือคิดร้ายต่อพวกนางเจ้าไม่รู้หรือว่าอันที่จริงข้าเป็นลูกศิษย์ของเซียวเซียงหลิน เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มในภายหลังข้านับถือฮั่งเจียนเทียนเป็นอาจารย์ ดังนั้นข้ากับเซียวเซียงหลินจึงเปลี่ยนความสัมพันธ์เป็นพี่น้อง เรื่องนี้ข้าเคยได้ยินจากพี่สาวเซียงเยว่าแล้ว นางบอกว่าเจ้าช่วยให้นางได้รับเข็มทิศยานเทียนหลงเสวียอีพยักหน้ากล่าว พี่สาวเสวียอียามนี้ข้าเปลี่ยนใจแล้วข้าคิดว่าเจ้าไม่ควรกินอาหารที่ข้าปรุงจะดีกว่า เฉินเซี่ยงกล่าวเป็นเพราะอาหารของข้ามีผลร้ายต่อตัวเจ้า เจ้าได้รับสารพิษอย่างนั้นหรือ หลงเสวียอีกล่าวถามแม้เจ้าจะได้รับสารพิษจนทำให้อาหารปนเปื้อนสารพิษแต่ข้าสามารถลิ้มลองอาหารของเจ้าได้ นางต้องการชิมอาหารฝีมือเฉินเซี่ยงจริงๆเพราะนางเห็นว่าทักษะปรุงอาหารของเขาไม่ใช่ธรรมดา ไม่ใช่อย่างนั้นแต่ผลร้ายที่ข้าพูดถึงก็คือหลังจากเจ้าทานอาหารฝีมือข้าไปแล้วเจ้าจะรู้สึกว่าอาหารฝีมือคนอื่นๆมีรสชาติห่วยแตก เฉินเซี่ยงกล่าว จะเป็นเช่นนั้นได้อย่างไร ต้องบอกเลยว่าทักษะปรุงอาหารของหลงเสวียอีนางนี้ไม่เป็นสองรองใครในวัฏจักรท้าพิภพ หลงเสวียอีส่ายหน้าช้าๆครั้นจึงใส่ยะยิ้มมุมปากต่อให้อาหารของเจ้าวิเศษวิโสเพียงใดแต่จะไม่เกินกว่าอาหารฝีมือข้าอย่างแน่นอน ได้ยินเช่นนั้นเฉินเซี่ยงจึงถ่ายถอนสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ออกจากกระทะส่งผลให้กลิ่นหอมจากอาหารฟุ้งตลับอวน หลงเสวียอีถึงกับตกตะลึงจนนิ่งงันก่อนที่เฉินเซี่ยงจะตักอาหารใส่จานและยื่นมาอยู่ต่อหน้านาง หลงเสวียอีสูดหายใจลึกครั้นจึงรับจานอาหารจากเฉินเซี่ยงก่อนจะถอดหมวกที่มีม่านบังหน้าออกเพื่อเตรียมทานอาหาร เมื่อได้เห็นใบหน้าของหลงเสวียอีเฉินเซี่ยงก็กลั้นหัวเราะไว้ไม่ได้เป็นเพราะสีหน้าและแววตาของนางแสดงออกอย่างหิวกระหาย และแล้วหลงเสวียอีก็เริ่มทานอาหารของเฉินเซี่ยงเพียงพริบตาอาหารในจานจึงหมดลง เฉินเซี่ยงจงใจปรุงอาหารในปริมาณน้อยเพื่อกระตุ้นให้หลงเสวียอีอยากทานอาหารของเขามากขึ้น เป็นอย่างไรบ้าง เฉินเซี่ยงกล่าวถามด้วยรอยยิ้มมุมปาก ก็งั้นๆหลงเสวียอีตีสีหน้าเรียบเฉยก่อนจะหันข้างให้เฉินเซี่ยงและแลบลิ้นเลียปากจากนั้นจึงหยิบหมวกมาสวมใส่ดังเดิม เฉินเซี่ยงแซงทำเป็นตำหนิตนเองโอ้ปรากฏว่าน้องชายทำให้พี่สาวเสวียอีต้องเสียเวลารอชิมอาหารรสชาติแย่ๆไม่ถึงขนาดนั้น อันที่จริงข้าอาจรับรสชาติได้ไม่เต็มที่เพราะทานอาหารของเจ้าเร็วเกินไปหลงเสวียอีกล่าวเอาเป็นว่าเจ้าปรุงอาหารมาให้ข้าชิมอีกจานก็แล้วกัน ปัจจุบันเฉินเซี่ยงเก็บกระทะและเตาเทพท้าพิภพไปแล้วและเขาไม่คิดจะปรุงอาหารอีกต่อไป นายน้อยเฉินจู่ๆพี่สาวเสวียอีก็รู้สึกหิวขึ้นมาอย่างกระทันหันไม่รู้ว่าเจ้ายินดีจะปรุงอาหารให้พี่สาวเสวียอีทานอีกสักจานหรือไม่ หลงเสวียอีพูดจาออดอ้อนเมื่อเห็นเฉินเซี่ยงเก็บอุปกรณ์ปรุงอาหารจริงสิพี่สาวเสวียอียินดีจ่ายมุกนภาให้เจ้าเป็นค่าตอบแทน เฉินเซี่ยงยิ้มกรุ้มกริ่มในใจเขารู้ว่านี่คือจุดอ่อนของยายมังกรจอมตะกละ พี่สาวเสวียอีเจ้าจะจ่ายมุกนภาให้ข้าเป็นจำนวนเท่าไหร่หรือ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม 10,000 ดวงต่อเนื้อทอด1 จาน หลงเสวียอีกล่าวนี่ถือเป็นราคาสูงมาก อันที่จริงหลงเสวียอีไม่ได้มีมุกนภามากมายนักซึ่งนางยอมรับว่าเนื้อทอดของเฉินเซี่ยงเป็นเนื้อทอดรสเลิศเท่าที่นางเคยได้ทานทว่านางไม่คิดจะพูดชื่นชมกับเขาไปตามตรง นางรู้ดีว่านี่คือจุดอ่อนของตนเอง ดังนั้นนางจึงกังวลว่าเฉินเซี่ยงจะใช้อาหารเป็นข้อต่อรองกับนางในเรื่องต่างๆแม้เซียนเซียนและคนอื่นๆมักพูดกับนางว่านายน้อยเฉินเป็นคนดีมีน้ำใจแต่นางก็ไม่ต้องการให้คนที่เพิ่งรู้จักรับรู้จุดอ่อนของตนและใช้มันเป็นข้อได้เปรียบ อย่างไรก็ตามด้วยความต้องการทานเนื้อทอดของเฉินเซี่ยงอีกจาน นางจึงพยายามพูดจาหวานล้อม โดยใช้มุกนภาเป็นข้อแลกเปลี่ยน พี่สาวเสวียอีสถานการณ์ในปัจจุบันมีความสุ่มเสี่ยงข้าคิดว่ามันไม่ใช่เวลาที่พวกเราจะมาปรุงอาหารรับประทานเฉินเซี่ยงกล่าวเมื่อครู่ข้าพบเห็นผู้เชี่ยวชาญระดับสูงของพระวิหารไร้วิถีทำสงครามกับผู้เชี่ยวชาญระดับสูงของพระวิหารแห่งสวรรค์ซึ่งพวกมันอยู่ไม่ไกลจากพวกเรานัก นอกจากนี้เฉินเซี่ยงยังประเมินได้ว่าแผ่นภาพมายาเสียนพยัคฆ์เข้าใกล้เงื่อนไขที่สมบูรณ์แล้วดังนั้นเขาจำเป็นต้องเฝ้าสังเกตการอย่างกระชั้นชิด นายน้อยเฉินหรือจะเอาอย่างนี้ดีหลังจากเสร็จธุระที่นี่ข้าจะติดตามไปกับเจ้าเพื่อเรียนรู้สูตรปรุงเนื้อทอดของเจ้า หลงเสวียอีกล่าวถามนางเพิ่งฉุกคิดได้ว่าตนเองมีภารกิจที่สำคัญต้องจัดการ หากท่านต้องการเช่นนั้นข้าก็ไม่ขัดข้องแต่อย่างใดเฉินเซี่ยงกล่าวพี่สาวเสวียอีข้ายอมรับว่าเจ้ามีความงดงามเป็นอย่างมาก แต่ความงามของเจ้าไม่ทำให้ข้าลุ่มหลง ฉะนั้นเจ้าไม่จำเป็นต้องปิดบังรูปโฉมต่อหน้าข้า ใช่ว่าข้าคิดจะปกปิดรูปโฉมต่อหน้าเจ้าแต่นี่เป็นเครื่องแบบของพวกเราเมื่อครู่ข้าก็เผยโฉมให้เจ้ายนแล้วนั่นหมายความว่าข้าไม่ได้หวาดระแวงในตัวเจ้าหลงเสวียอีกล่าวยิ้มยิ้มนายน้อยเฉิน อันที่จริงพี่สาวเสวียอีมีมุกนภาไม่มากนัก แต่ข้ามีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากข้าสามารถรับรองความปลอดภัยให้เจ้าได้ ถ้าเช่นนั้นหากว่าเจ้ายอมเป็นผู้คุ้มกันของข้าข้าจะปรุงเนื้อทอดให้เจ้าทานในทุกๆวันอีกทั้งจะยังถ่ายทอดสูตรปรุงอาหารให้เจ้าฟรีๆเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มเขาไม่นึกเลยว่ายายมังกรจอมซนจะถูกซื้อใจได้ง่ายดายขนาดนี้ ท้ายที่สุดมันเป็นเพราะเซียนเซียนกับคนอื่นๆมักพูดกรอกหูหลงเสวียอีถึงด้านดีๆของเฉินเซี่ยง ดังนั้นหลงเสวียอีจึงรู้สึกว่าเฉินเซี่ยงไม่ใช่คนอื่นไกล เป็นอันตกลง หลงเสวียอีกล่าวพวกเราออกไปข้างนอกกันเถอะ เฉินเซี่ยงรู้สึกยินดีไม่น้อยและหากเป่ยเจินเจินรู้ว่าหลงเสวียอีจะติดตามไปกับเขานางจะต้องรู้สึกยินดีอย่างยิ่ง หลังจากนั้นหลงเสวียได้พาเฉินเซี่ยงออกมาด้านนอกแล้วจึงเก็บเรือนหยกเข้าไปในอุปกรณ์จัดเก็บ เขาเป็นนายน้อยเฉินตัวจริง หลงเสวียอีกล่าวไปยังสมาชิกร่วมกลุ่ม พี่สาวเสวียอีนายน้อยเฉินมาที่นี่เพียงลำพังอย่างนั้นหรือ หนึ่งในกลุ่มกล่าวถาม พวกนางล้วนเคยได้ยินเรื่องราวของเฉินเซี่ยงแต่กระนั้นพวกนางยังไม่รู้จักเฉินเซี่ยงมากพอ โดยเฉพาะแง่มุมของความแข็งแกร่งและการถือครองกระบี่มังกันครามเพชฌฆาต หลงเสวียอีไม่เคยถามถึงการมาที่ทะเลทรายชางหลานของเฉินเซี่ยงมาก่อน นางหันมองไปยังเฉินเซี่ยงก่อนจะถามว่านายน้อยเฉิน เจ้ามาที่นี่เพื่ออะไรหรือ แล้วเจ้ามาเพียงลำพังอย่างนั้นหรือ ข้ามาที่นี่เพราะสิ่งนั้น เฉินเซี่ยงชี้ไปยังภาพมายาเสียนพยัคฆ์ อันที่จริงสิ่งนั้นเกิดขึ้นเพราะตัวข้าเอง จะเป็นไปได้อย่างไร สิ่งนั้นมาจากพิธีกรรมอัญเชิญแห่งตระกูลพยัคฆ์ขาวและแท้จริงมันเป็นการอัญเชิญสมบัติแห่งตระกูลพยัคฆ์ขาว หญิงสาวในกลุ่มกล่าวขึ้นนายน้อยเฉินหรือว่าท่านเรียนรู้มาจากตระกูลพยัคฆ์ขาว สหายข้ามาจากตระกูลพยัคฆ์ขาวนางเป็นคนช่วยข้าประกอบพิธีกรรมอัญเชิญนี้เฉินเซี่ยงกล่าวยามนี้นางได้รับผลกระทบจากพิธีกรรมและกำลังพักฟื้นอยู่ เป็นเรื่องจริงหรือนี่ บรรดาสมาชิกเผ่าพันธุ์เทียนมู่หันไปมองหน้ากันเองอย่างประหลาดใจ นายน้อยเฉินเจ้าไม่ควรพูดจาเหลวไหลการประกอบพิธีกรรมอัญเชิญนี้มีเงื่อนไขสูงมาก และมันอาจถึงสังเวยชีวิตของผู้ประกอบพิธีกรรมหลงเสวียอีกล่าว นายน้อยเฉินหากท่านพิสูจน์ได้ว่าสหายของท่านเป็นผู้ประกอบพิธีกรรมอัญเชิญพวกเราจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสมบัติพยัคฆ์ขาวที่จะปรากฏหนึ่งในสมาชิกเผ่าพันธุ์เทียนมู่กล่าวพวกเรามาที่นี่ก็เพื่อป้องกันไม่ให้สมบัติพยัคฆ์ขาวตกไปอยู่ในมือของพระวิหารแห่งสวรรค์และพระวิหารไร้วิถี เกี่ยวกับเรื่องนี้แม้จะไม่มีวิธีพิสูจน์แต่ข้าเชื่อว่านายน้อยเฉินไม่ได้โกหกหลงเสวียอีกล่าวนางรู้ว่าเฉินเซี่ยงเป็นผู้ถือครองกระบี่มังกรามเพชฌฆาตอีกทั้งยังช่วยให้หลิวเมิ่งเอ๋อเก็บเกี่ยวอาภรณ์วิหกเพลิงแรกเกิด ประเด็นนี้ทำให้หลงเสวียขาเดาๆว่าสมบัติพยัคฆ์ขาวที่กำลังจะปรากฏสมควรเป็นอาวุธเทพยัคฆ์ขาว หากเฉินเซี่ยงสามารถครอบครองกระบี่มังกรามครามเชฟชาชาบอาวุธเทพยักษ์ขาวก็เป็นสิ่งที่คู่ควรกับเขา แน่ละว่าหลงเสวียอีต้องการช่วยเฉินเซี่ยงเพื่อที่จะได้รับประทานอาหารรสเลิศของเขา เผ่าพันธุ์เทียนมู่มีความสัมพันธ์อันดีกับดินแดนร้อยบุปผาและด้วยเชื้อสายเทพอูนมังกรขาวก็ทำให้สมาชิกในกลุ่มค่อนข้างเชื่อฟังหลงเสวียอี ดังนั้นเมื่อหลงเสวียช่วยยืนยันในถ้อยคำของเฉินเซี่ยงสมาชิกคนอื่นๆจึงไม่คิดทักท้วงแต่อย่างใด จริงสิพี่สาวทั้งหลายพวกท่านมีวิธีติดต่อกับผู้อาวุโสหรือไม่ นางสมควรเรียกว่าเจ้าแม่นพา เฉินเซี่ยงกล่าวข้ากำลังตาหานางแต่ไม่รู้ว่าจะติดต่อกับนางได้อย่างไร กล่าวจบเฉินเซี่ยงก็นำตรายกชนิดพิเศษออกมาซึ่งมันเป็นสิ่งที่อาวุโสเผ่าพันธุ์เทียนมู่มอบให้เขา เจ้าแม่นพาบอกกับข้าว่าหากไม่สามารถใช้ตรายกนี้ติดต่อกับนางได้ย่อมหมายความว่านางประสบปัญหา เฉินเซี่ยงกล่าว เมื่อได้เห็นตรายกในฝ่ามือเฉินเซี่ยงเหล่าสมาชิกเผ่าพันธุ์เทียนมู่ต่างตกตะลึงไปตามๆกัน พวกนางไม่นึกเลยว่าเจ้าแม่นพาจะมอบตรายกอันล้ำค่านี้ให้กับเฉินเซี่ยงซึ่งมันหมายความว่านางให้ความสำคัญต่อเฉินเซี่ยงเป็นอย่างยิ่ง นายน้อยเฉินขอพวกเราตรวจดูตราหยกนั้นได้หรือไม่ หนึ่งในสมาชิกเผ่าพันธุ์เทียนมู่กล่าว เฉินเซี่ยงพยักหน้าครั้นจึงยื่นส่งตราหยกให้กับนาง หญิงนางนั้นรับมาตรวจสอบก่อนจะถอนหายใจพลางกล่าวว่าเจ้าแม่นพาสูญเสียการเชื่อมต่อไปแล้วจริงๆสูญเสียการเชื่อมต่อ หรือว่านางสูญเสียการควบคุมร่างแยก เฉินเซี่ยงกล่าวถาม หญิงนางนั้นพยักหน้ากายหลักของนางอยู่ในอาณาเขตชั้นเทพ แต่ปัจจุบันอาณาเขตชั้นเซียนตัดขาดกับอาณาเขตชั้นเทพ ดังนั้นร่างแยกของนางในอาณาเขตชั้นเซียนก็สมควรเข้าสู่สภาวะหลับไหล ปัจจุบันเจ้าแม่นพาไม่สามารถชี้นำพวกเราได้ ดังนั้นการดำเนินงานต่างๆจึงเป็นความรับผิดชอบของท่านเจ้าวังแห่งอาณาเขตชั้นเซียน นางกล่าวเสริม นายน้อยเฉินเนื่องจากเจ้าแม่นพาให้ความสำคัญต่อท่านมากข้าคิดว่าท่านเจ้าวังจะต้องให้ความสำคัญต่อท่านเช่นกันหญิงสาวอีกคนกล่าวขึ้น
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ